โอเค Rich Nail สวัสดีค่ะ เคสนี้เล็บขบ แต่ว่าไม่หนักเท่าไหร่นะคะ ไม่มีหนองนะ ก็แค่จะแบบแน่นๆนิดนึง เดี๋ยวขอฆ่าเชื้อนิดนึงนะคะ ชัดไหม พยายามอย่าให้แสงมันจ้านะ ขอตัดเล็บนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้ารู้สึกแค่แน่นๆ ให้ตัดทรงกลมๆไว้ก่อนเลยค่ะ ข้างเล็บตัดนิดเดียวไม่ต้องตัดเยอะ
อืมเล็บมันฝังอยู่ในเนื้อ
อืม มันเป็นแบบข้างเล็บอะจิกจิกลงไปเฉยๆใช่
จิกฝังในเนื้อเหมือนเนื้อแบบกินเลยอะ
ใช่ พอพอเวลาที่เราดึงย้อนเล็บขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเลือดมันก็เลย
เลือดใช่
จะออกตาม แต่ถ้าเป็นเคสหนังส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเลือด
อืม
แล้วยิ่งเล็บผู้ชายยิ่งคม กรรไกรเริ่มไม่ค่อยคมเท่าไหร่ละ รอบนี้เหมือนเขารับไม่ค่อยนั่นเนาะ
เขา
ไม่คมรอบเนี้ย
เขาให้ ช่วงเนี้ยเขาให้ลูกเขาอะฝึก
อ๋อ
คนก่อนพี่เอา pusher ไปรับแค่ pusher นะ
ไม่คม
มาทื่อเชียว
อืม
มีหน้าแล้วนี่ตัดยังไม่ถึงสองสามคนเลยอะเมื่อวานเล็บขบก็ไม่เท่าไหร่นะ
ใช่ อืม วันนั้นน่ะไปรับว่า
คมหมดเลยอะ
แปลกใจทำไมมันไม่คมวะวันนั้นไปยืนดูแล้วอ๋อ เขาให้ลูกชายเขารับ
อืม
เหมือนเด็กมันฝึกอะ
เราต้องไปเรียนรับมาใหม่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมเราต้องซื้อที่รับมาไว้ในที่ร้าน
รับกันเองใช่ รับกันเองเลยอะ ไม่ใช่ลูกค้าเยอะนะ ทำร่วงบ่อย
สวัสดีค่ะ
โล่งไหมคะ ไม่ไม่ค่อยทิ่มแล้วไหมโอเค เพราะว่าของพี่มันเป็นมุมเล็บนะ ถ้าตัดถูกวิธีก็ไม่ค่อยเจ็บ
สองร้อย
ตัดเล็บสองร้อยค่ะ ถ้ามีหนองบวกเพิ่มร้อยเก้าสิบค่ะ เนี่ยถ้าคำไปอ่ะจะเจอ พี่เจี๊ยบลองคำดู กดให้แน่นค่ะ
แขนมีไต
เจอไหม เจอปลายเล็บไหม
เจอ
เนี่ยตรงเนี้ย เจอปลายเล็บ เราต้องเอาตรงเนี้ยออกให้ลูกค้า บางเคสถ้าไม่เอาออก ถ้าปล่อยทิ้งไว้ตัวที่เราคำเจอมันจะทะลุตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ที่หลายๆเคสมาเอาออกอะ ทิ้งไว้นาน
ลูกค้าขาสั่น
ลึกอยู่เหมือนกัน ถ้า ถ้าฝั่ง ถ้าฝั่งแบบด้านนี้นะ ของแกลึกสองข้างเลย
ใจ
<laughs> เกร็งเกร็งเกร็ง
อ่าเนี่ยดีแลกแล้วตอนนี้
เหยียดมาเลยค่ะ เพราะสังเกตได้เลยว่าเนี่ยมัน มันเริ่มจะม่วง
อืม
มันปักลึกเหมือนกันเนี่ย อันนี้หนังนะ เนี่ยพอเปิดแผลปุ๊บเราจะเห็นเลยว่า เล็บที่มันทิ่มเข้าไปเห็นปะ มันจะปักลงไปตรงเนี้ยลึกเหมือนกัน จนเนื้อเริ่มแดงแล้วอีกนิดนึงก็จะทะลุ
เล็บไม่ได้ม้วนใช่ไหม
ปักลงอย่างเดียวเลยทิ่มลงอย่างเดียว
อืม
แต่ลูกค้าก็เก่งเนาะทนได้
อืมของแกยังไม่หนองไง
ลูกค้าขาสั่น
<laughs> ครั้งแรกไหมในการแคะ
นี่ครั้งแรกไหมคะ ครั้งแรกพี่
กำลังใจเพียบ อันนั้นก็ เป็นเล็บขบเหรอ
เมื่อวาน
เมื่อวานไหมอ่ะ อย่าลืมใส่ยาให้ลูกค้าด้วยนะ
ใส่อยู่เมื่อวานพี่นาใส่
อันนี้เราเราแค่ต้องต้องใส่ยาทุกครั้งบ่อย
ใส่ยาค่ะใส่ยาดีกว่า
ๆแล้วไม่ค่ะ
แค่ปลายเล็บนิดนึงจิกก็ทำให้เจ็บได้ แล้วตรงนี้ออกก็น่าจะโล่งแล้ว นิดนึงนะคะลูกค้านิดนึงนะ เป็นไงบ้าง ยังมีอยู่ไหม ตรงนี้ไหมคะ ทนได้อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้ามาก็ชินแล้วค่ะ มันก็จะไม่เจ็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่เบาลงเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่ ไปอีกแล้วอันนึง
รอบแล้วยาหยี อันเดิมเหรอ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไป
อันใหม่ อันใหม่
เดี๋ยวนี้ไปขโมยของคนอื่นให้
ไม่เดี๋ยว
เหมือนมันมีอยู่
ปัดปลายนิดนึงก็ได้แล้วของพี่อะ
ที่ไม่ที่ด้ามพุกที่พันด้ามอะ
อ๋อ ไปขโมยที่พันด้ามให้พี่ได้ก็เจ๋งเลย
ใช่ไหมลูกน้องบอส
มันลื่น ถุงมือมันลื่นพี่นา
อืม
แล้วมันไม่มีที่พันอะ
อ๋อ ก็เลยจับลำบาก
แล้วมันหลุดมือ
ไม่เป็นไรนั้นไปนวดมาไม่ถึงของใช่ไหมนะ ให้ไฟฟ้าไปบีบซ้ำ
จริงเหรอ
เออ บอกพี่นางเรียกฟ้าให้ผมหน่อย
น่าจะเมื่อย
แล้วคราวนี้ถามไฟฟ้าว่า น้องเน็ตเรียกไปทำไมบอก จับจุดจะกดจุด กดจุดเลย
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงแน่
ว่าถ้าออกไม่หมดอีกก็ไม่ปล่อยลูกค้าเหมือนกันนะเนี่ย อยากรื้อให้มันหมดหมดนะ ไม่งั้นปล่อยกลับไปเป็นหนองเลย
อืม
นั่งนั่งไปแล้ว โอเคแล้วเรียกพี่นะพี่ยังไม่ได้รับเบา
จ้า แบ่งเป็นสองใจ อันนี้หนังนะคะ ว่าจะมีใคร เขาคนหนึ่ง
อ๋อ
ก็ก็แสนดี จะเป็น ไม่ใคร ก็ต้องเสี
อืม
ย ทำได้ไหม อันนี้หนังนะคะ ว่าจะรักใคร เป็นไงบ้าง โอเคนะ ไอ้ที่มันเป็นหนังตรงเนี้ยค่ะ ก็คือเล็บลูกค้าทิ่มตลอดเวลา แล้วเป็นระยะเวลานานอ่ะ มันก็เลยแข็ง พอมันแข็งมันจะกดทับ พอกดทับปุ๊บ ถ้าเราออกปุ๊บเนี่ย มันจะดูเนื้อมันหายไป แต่เดี๋ยวมันก็จะสร้างเซลล์กลับมาเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยไม่มีละ เบาลงไปแล้ว ประมาณ สองสาม อาทิตย์ เดี๋ยวมันก็จะกลับขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะคะ มันจะไม่หายไปเลยนะ แต่ลูกค้าต้องกลับมาตัดนะ
<laughs>
อย่าหายไปนะ
เห็น เห็นแล้วอยากร้องเพลงแก้มน้องนางนั่นแดงกว่าใคร
<laughs> มันก็จะเจ็บแผลอยู่ประมาณ สองสาม วันนะคะ จะรักใคร ใจเสียที อันนี้ใส่ยาแก้อักเสบให้ลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าจะรับแจ้งเคาน์เตอร์นะ เพราะของลูกค้าไม่ได้เป็นหนองไง เป็นแค่แผลเฉย
นอมินี
โอเคเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ